การนำเสนอผลงานเพื่อขอรับรางวัลทรงคุณค่าสพฐ OBEC Awards ระดับชาติปีการศึกษา 2564 รางวัลครูผู้สอนยอดเยี่ยมกลุ่มวิชาวิทยาศาสตร์ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน ของนางวรรณภา ธุววิทย์ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนอ่างทองปัทมโรจน์วิทยาคม สวัสดีค่ะ ดิฉันนางวรรณภา ธุววิทย์ ตำแหน่งครูวิทยาฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนอ่างทองปัทมโรจน์วิทยาคม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสิงห์บุรีอ่างทอง โดยจะขออนุญาตนำเสนอรายละเอียดที่มาความสำคัญของนวัตกรรมที่ได้คิดค้นขึ้นมาดังต่อไปนี้ค่ะ นวัตกรรมนะคะ ถือว่าเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้การจัดการเรียนการสอนนั้นมีประสิทธิภาพสำหรับนวัตกรรมที่ได้เลือกพัฒนามาในการขอรับรางวัลในครั้งนี้ อยู่ในรูปแบบของการพัฒนารูปแบบการจัดการเรียนการสอนที่เรียกว่า พีก้าโมเดลร่วมกับตัวสื่อนวัตกรรมที่นำเสนอให้กับนักเรียนในรูปแบบของชุดกิจกรรมการเรียนรู้ โดยที่การพัฒนานวัตกรรมชิ้นนี้มีวัตถุประสงค์อยู่ 2 ประการ ดังต่อไปนี้ ประการที่ 1 เพื่อพัฒนาความคิดสร้างสรรค์ทางวิทยาศาสตร์ของนักเรียน และประการที่ 2 เพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียน ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 เรื่องเคมีไฟฟ้า ที่มาและความสำคัญนะคะสำหรับในการจัดทำนวัตกรรมชิ้นนี้ เกิดขึ้นมาจากปัญหาที่พบในการจัดการเรียนการสอน ตลอดระยะเวลากว่า 14 ปี พบว่านักเรียนในห้องเรียนมีปัญหาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาเคมีตกต่ำอาจจะเป็นเพราะเนื่องจากเป็นรายวิชาที่มีเนื้อหาค่อนข้างยากนะคะ มีความเป็นนามธรรมสูงทำให้นักเรียนเนี่ยเกิดความเบื่อหน่ายแล้วก็ไม่เข้าใจในการเรียน อีกทั้งความคิดสร้างสรรค์ทางวิทยาศาสตร์เป็นสิ่งหนึ่งที่เด็กๆนะคะ มักจะไม่ผ่านเกณฑ์การประเมิน ไม่ว่าจะเป็นการทำชิ้นงานจากการทำแบบทดสอบ ดังนั้นดิฉันในฐานะครูผู้สอนวิทยาศาสตร์ และได้รับทุนจากสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี หรือที่เรียกว่าครูสควค จึงมีความตระหนักถึงความสำคัญในเรื่องนี้ ที่อยากจะส่งเสริมและก็พัฒนาให้นักเรียน สามารถที่จะนำความรู้มาประยุกต์ใช้และเกิดเป็นความคิดสร้างสรรค์ทางวิทยาศาสตร์ได้ ถามว่าความคิดสร้างสรรค์มันมีความสำคัญอย่างไร ความคิดสร้างสรรค์ทางวิทยาศาสตร์ เป็นความคิดที่นักเรียนสามารถนำมาต่อยอดนำความรู้มาประยุกต์ใช้ แล้วพัฒนาเป็นนวัตกรรม ดังนั้นดิฉันจึงได้คิดโมเดลที่จะสามารถส่งเสริมการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาเคมี และพัฒนาความคิดสร้างสรรค์ทางวิทยาศาสตร์ไปพร้อมๆกัน ซึ่งโมเดลในการจัดการเรียนการสอนนี้ ดิฉันขอนำเสนอและเรียกว่าเพียก้าโมเดล รูปแบบการจัดการเรียนการสอน PICA Model โดยจะมีขั้นตอนการจัดกิจกรรมทั้งหมดนะคะ แบ่งเป็น 5 ขั้นตอนดังต่อไปนี้ ขั้นตอนที่ 1 Preparing and Goal Setting ขั้นตอนนี้นะคะจะเป็นขั้นตอนการเตรียมความพร้อมและวางเป้าหมายของทีม ดังนั้นในการจัดกิจกรรมที่จะสามารถส่งเสริมและพัฒนาการเรียนการสอนที่เป็นความคิดสร้างสรรค์ทางวิทยาศาสตร์ได้ดีที่สุด คือการส่งเสริมให้นักเรียนมีทักษะการทำงานร่วมกันเป็นทีม ขั้นตอนที่ 2 Inquiry and Scientific Creative Activity ขั้นตอนนี้นะคะจะเป็นขั้นการนำกิจกรรมสืบเสาะหาความรู้นะคะ ที่เน้นความคิดสร้างสรรค์ทางวิทยาศาสตร์ มาใช้กับนักเรียนนะคะ โดยกิจกรรมนี้นะคะก็จะเป็นกิจกรรมอาจจะเป็นการทดลอง แต่ว่าเป็นการทดลองที่เรามีการดีไซน์นะคะ รูปแบบการทดลองที่แตกต่างจากในหนังสือเรียน หรืออาจจะมีกิจกรรมที่ให้นักเรียนนะคะ ได้ทำผ่านเทคโนโลยี อาจจะเป็นการใช้การทำโปสเตอร์ในโปรแกรม Canva นะคะ ขั้นตอนที่ 3 นะคะ ถือเป็นอีกหนึ่งขั้นตอนที่มีความสำคัญนะคะ ขั้นตอนนี้มีชื่อว่า Exchange and Presentation นะคะ ก็คือเป็นขั้นตอนของการแลกเปลี่ยนแล้วก็นำเสนอผลงานนะคะ หลังจากที่นักเรียนแต่ละกลุ่มเนี่ยได้นำเสนอได้ทำงานร่วมกัน ได้มีผลงานได้มีชิ้นงานนะคะ เด็กๆก็จะต้องนำผลงานนั้นนะคะ มานำเสนอขั้นตอนที่ 4 ค่ะ Generating Scientific Explanation หรือเป็นการสร้างคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์ร่วมกัน หลังจากที่นักเรียนได้ทำกิจกรรมได้ฟังเพื่อนๆออกมาอภิปราย หลังจากนั้นเราก็จะมาร่วมกันนะคะ สร้างคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องที่นักเรียนเรียน ขั้นตอนที่ 5 นะคะ ก็คือขั้นตอนของ assessing personal progression นะคะ ขั้นตอนนี้จะเป็นขั้นตอนของการประเมินความก้าวหน้านะคะ ในการเรียนรู้ของนักเรียน โดยเราจะประเมินเป็นรายบุคคลนะคะ ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะก็จะถูกจัดทำออกมาอยู่ในรูปแบบของชุดกิจกรรมการเรียนรู้ ซึ่งประกอบกับแผนการจัดการเรียนรู้ที่ใช้ทั้ง 5 ขั้น ซึ่งมีทั้งหมดอยู่ 5 แผนการจัดการเรียนรู้ ทั้ง 5 เรื่องนี้นะคะ ก็จะมีตัวชุดกิจกรรมการเรียนรู้ที่จะมีทั้งตัวใบความรู้ ใบกิจกรรม แบบฝึกหัดนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยได้สามารถที่จะติดตามในการเรียนการสอนในแต่ละขั้นนะคะ แล้วก็จะมีตัวอย่างผลงานนะคะ ซึ่งจะเป็นหลักฐานนะคะในแต่ละขั้นตอน ยกตัวอย่างเช่น การเขียนวิธีการดูสมการแบบใหม่ที่นักเรียน create ขึ้นมาเอง การทำกระดานเกม องค์ประกอบนะคะของเซลล์เคมีไฟฟ้า 15 จุด การทดลองการต่อเซลล์เคมีไฟฟ้าอย่างง่ายจากมะนาว การนำความรู้มาประยุกต์ใช้และสร้างเป็นโมเดลที่เกี่ยวข้องกับการนำความรู้ทางเคมีไฟฟ้าไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวัน จากทั้งหมดนะคะที่ได้พัฒนาตัวนวัตกรรม และวิธีการจัดการเรียนการสอนที่เรียกว่า PICA Model ดิฉันได้เขียนเผยแพร่ลงนะคะในวารสารซึ่งกำลังอยู่ในขั้นตอนของการพิจารณาการตีพิมพ์ นอกจากนี้นะคะผลงานนี้ได้ถูกเขียนนะคะแล้วก็ขอเข้ารับรางวัลงานวิจัยคุรุสภานะคะ ซึ่งก็ได้ประกาศผลมาแล้วและได้รับรางวัลชมเชยในระดับภูมิภาคนะคะกำลังจะนำเสนอต่อนะคะในระดับชาติต่อไป จากความสำเร็จนะคะที่เกิดขึ้นในชั้นเรียน ดิฉันก็อยากจะถ่ายทอดความสำเร็จนี้ออกไปให้กับคุณครูทุกท่าน และหวังว่าเพียก้าโมเดลจะเป็นอีกหนึ่งโมเดลในการจัดการเรียนการสอน ที่เราจะปรับวิธีการเรียนการสอนวิทยาศาสตร์ที่น่าเบื่อ ให้เป็นวิธีการเรียนที่สนุกสนาน และเกิดผลลัพธ์ที่ทำให้นักเรียนสามารถพัฒนาความคิดสร้างสรรค์ทางวิทยาศาสตร์สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ